เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ก็อันนี้มาอยู่กับ การ test อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือการ test จริงนะ ฮะ ค้างปะวะ ไม่ค้างเนาะ สักครู่นะฮะ เล่น test นะครับ นะครับเขาได้ตอบครับแล้วนะฮะ ดูเลยครับ ด่านนี้ที่เขาเลือกมาพี่เขาเป็นคนเลือกเองนะครับ เขาน่าจะถนัดด่านนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวบอกก่อนนะผมดู อ๋อสายย่อฮะแต่ละคน โอ้ยผิวมันจริงฮะ โอ้ยดูโดดนั่ง สุดยอดผมอยากทำเหมือนเขามั่ง ผมจะดูตรงนี้แล้วกัน วิวสวย เอาละครับ2เท่านะฮะ <laughs> นี่ ปัง ปังโอ้ยโดนเว้ยโอ้โห เอาละฮะนำอยู่2ตัวครับ ปัง ปังโอ้โดดนั่งสุดยอด อ้าวอ้าว อ้าว เกิดอาการค้างนิดหน่อย นะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ต้องรีเครื่องใหม่ โอ้ย โดนทั้งคู่ฮะ โอ้เล่นหัวเลยอะ ปัง โอ้โห ตอนนี้นำอยู่ตัวหนึ่งครับ โอ้โห โดดไวจัด สงสัยเอารองเท้ามาทั้งคู่นะ โอ้โห สงสัยต้องไปฝึกมั่งแล้วฮะ อือหือ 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 แม็กหมดเนี่ยแหละ <laughs> แม็กหมด <laughs> โอ้ย ใจเย็นพี่ ว่าไง ว่าไง เอ้ย เอาละเว้ย กำหำนะฮะ คงสุภาพอยู่นะหำเนี่ย สวยงามฮะ ต้องรีเครื่องครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย เกิดอาการค้าง 30 วิสุดท้าย เขาซื้อ skill มาน่าจะเกิดภายใน 3 วิ หรือ 5 วิ ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ คง ได้แล้วครับ สงสัยได้ลูกแคนมาแล้วฮะ ลูกแคนของ ABC นะครับ <laughs> เรียบร้อยฮะ ยอมครับผม แต่เขายังไม่รู้นะครับว่า บรรลัยคนนี้คือใคร ไอ้บรรลุย โอ้ บรรลัยเขาอะ เอาละฮะ ก็เป็นอันว่าชนะไปนะครับ โอ้ไม่อยากเขียนเลยเนี่ย เอานะฮะ ก็ เขายังไงเขาเข้าจริงนะฮะ นี่เขาได้บอกแล้ว นะครับ ตอนต้นคลิปนะฮะ เอานะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ เจอใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้า มันอีกเช่นเคยฮะ ก็จะมาบอกไว้ตรงนี้นะครับว่า ใครที่เข้าแคนผมนะครับ แล้วมีไลน์แล้วเข้ากลุ่มไลน์นะฮะ เดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมนะฮะ โอเครับแขกฮะ โอเคครับ เครื่อง แอดนะครับ พี่ นะฮะ เขาก็ได้เข้าเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวรอเขาตอบอย่างเดียวครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ